ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันปิดคอร์ส พร้อมไหมครับ ข้อสอบเหลืออยู่ห้าข้อใช่ไหม นะครับ เราจะเก็บไว้ทำไมห้าข้อทำไมไม่สอนให้จบตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ อ่ะเอ่อมาดูจุดเน้นที่จุดเน้นที่หกนะครับ สำหรับข้อสอบ TEDET นะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับของม สาม เนาะ อ่ะเริ่มเลยครับ เขาบอกว่ากราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลที่สังเกตได้นะครับ ในพื้นที่แห่งหนึ่งดังนี้ครับ ข้อใดเป็นเวลาในวันถัดไปที่เกิดน้ำขึ้น เอ่อเกิดน้ำลงอ่านผิดอีกแล้วนะครับ ในการเกิดน้ำลงเป็นครั้งแรกครับ ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ ไฮไลท์คำนี้เลย เกิดน้ำลง เป็นครั้งแรกในพื้นที่นี้ระบุหนึ่งคำตอบครับ เชิญครับ คือน้ำลงครั้งที่หนึ่งมันตอนกี่โมงนะ ตอนแรกกี่โมงครับ ฮะ ตอนแรกคือกี่กี่นาฬิกาเอ่ย ระดับความสูงของน้ำ อันนี้คือความสูงของน้ำ ตรงนี้เราตีความว่าตรง A กับ E มันคืออะไรครับ ระดับความสูงของน้ำตรงนี้ เขาบอกว่า เวลาใดเป็นเวลา ข้อใดเป็นเวลาในวันถัดไปอ๋อวันถัดไปของการเกิดน้ำลง ดังนั้นตอนนี้นะครับต้องผ่านไปอีกกี่ชั่วโมงครับ สิบสองจุดสองห้า ใช่ไหมครับจริงไหมลูกต้องนับไปอีก สิบสองจุดสองห้า ซึ่งวันถัดไปควรจะเป็นกี่โมงครับ ตีสามกว่าๆจริงป่ะ จริงไหมครับ ตอนนี้คือวันที่ตอนที่น้ำลงครับน้ำลงครั้งแรกจะกับครั้งถัดไปจะห่างกันกี่ชั่วโมงนะครับ สิบสองจุดสองห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับทุกคนรู้อยู่แล้วทีนี้ วันถัดไปนะครับจะมีน้ำลงครั้งแรกตอนกี่โมง อ่ะตอบสิ กี่โมงเอ่ย สิบสองชั่วโมงครับถัดไปครับเป็นกี่โมงครับ ตอนนี้มันคือสิบหก ประมาณสิบหกนาฬิกาใช่ไหมใช่ป่ะ แล้วต้องบวกไปอีกสิบสองครับสิบหกนาฬิกาบวกไปอีกสิบสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับตีสาม ตีสามกว่าๆตีสามเท่าไหร่ครับ สามนาฬิกาโดยประมาณสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณหรือสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณคำตอบคือข้อไหนครับ เร็วเร็วเร็ว เท่าไหร่เป็นยี่สิบห้า นะครับอันนี้คือเอาใหม่นะทุกคนตอนนี้คือน้ำลงครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับ น้ำลงครั้งที่ที่สองใช่ไหมครับแล้วต้องผ่านจากตรงนี้ไปบวกไปอีกอีกกี่ชั่วโมงนะครับ บวกไปอีกกี่ชั่วโมง สิบสองจุดสองห้า ใช่ไหมครับสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบห้านาที ซึ่งสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบห้านาทีเนี่ยมันก็ตกประมาณตีสามตีสามกว่าๆคำถามครับตีสามกว่าๆคือ ตีสามโดยประมาณได้ไหม โดยประมาณครูว่ามันก็ถูกแต่มันก็ยัง ตีสามโดยประมาณคือตีสามเป๊ะๆซึ่งถูกหรือผิดครับข้อนี้ก็ต้องผิดเนาะเออนี่ผิด อ่ะเหลือสองข้อครับยี่สิบห้านาทีหรือห้าสิบนาทีครับ ช่วยตอบ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่มันน้ำลงนะครับเอ่อน้ำลงครั้งครั้งถัดไปครับประมาณสักตีสามเท่าไหร่นาที ตอบได้ไหม เขาปั้นครับกี่นาทีลูก
ประมาณน่าจะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านาทีโดยประมาณ เพราะอะไรเอ่ย
ก็ลองจับมาแล้วมันจะเป็นแบบ ผมประมาณว่ามันเป็นประมาณสิบห้าจุดสามศูนย์แล้วก็บวกไปอีกสอง
มันตกประมาณสิบห้าจุดมันไม่ใช่สิบหกใช่ไหมทุกคน มันคือสิบหกเออหรือสิบห้า สิบห้าจุดกว่าๆ สิบห้าจุดสามศูนย์แล้วบวกไปอีกสิบสองจุดสิบสองชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
เอ้ยยี่สิบเจ็ดไม่มี
อ๋อลบไปอีกสาม
พอไปอีกสามเป็นเท่าไหร่ครับสามจุดเท่าไหร่
สามศูนย์ มันประมาณข้อสอง
ประมาณข้อสองเหรอ ข้อสามไม่เหรอ
ก็ถ้ามันตอนแรกเป็น ห้าจุดสามศูนย์บวกประมาณ
เอาใหม่นะมันสิบห้าจุดเท่าไหร่ครับลูก สามศูนย์ใช่ไหมมันใช่สิบหกเนาะสิบห้าจุดสามศูนย์แล้วบวกไปอีกเท่าไหร่ครับ บวกไปสิบสอง สิบสองชั่วโมงใช่ไหม สิบสองชั่วโมงกับยี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับมันบวกอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันสิบสองชั่วโมงก็คือ มันก็จะบวกไปถึงประมาณตีสามกว่าๆตีสามห้าสิบใช่ครับมันต้องเป็นตีสามห้าสิบดังนั้นคำตอบคือข้อสามครับตีสามห้าสิบครับข้อนี้ จริงไหมลูก
ทำไมบวกสิบสองจุดสองสอง
สองห้าสองห้า ยี่สิบห้า สิบ สิบสองชั่วโมงยี่สิบห้านาที โดยประมาณโดยประมาณ ถูกต้องไหมครับ
ก็เปลี่ยนไปอีกวัน
เปลี่ยนไปอีกวันหนึ่งใช่ถูกต้องวันรุ่งขึ้น
สองห้า
เท่าไหร่นะ
ทำไมต้องเป็นจุดสองห้า
ไม่อันนี้เราต้องรู้อยู่แล้วนี่ คือปกติแล้วน้ำขึ้นน้ำลงมันจะห่างกันวันละสิบสองจุด น้ำน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงครับในแต่ละครั้งนะครับมันจะห่างกันสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบห้านาที อันนี้ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ครับคือต้องต้องมันครั้งถัดไปครับมันบวกไปอีก สิบสองจุดสองห้า นะครับเอาใหม่สิบสองชั่วโมง แล้วก็ยี่สิบห้านาที โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบข้อสามครับถัดไปข้อที่สอง โจทย์ยาวดีเนาะระบุสองคำตอบครับข้อสอบปีหกสี่ ระบุสองคำตอบ เชิญครับ เติมน้ำอุ่นลงไปในขวดพลาสติกใน ใสในปริมาณเล็กน้อยจากนั้นจึงจุดธูปจ่อ ปลายธูปไม่ใช่ปลายรูปนะครับปลายธูปลงไปเพื่อให้ควันเข้าไปในขวดครับไอ้ควันที่เข้าไปในขวดตรงนี้ นะครับมันก็เหมือนเป็นตัวแกนที่ทำให้เกิดการควบแน่นนั่นแหละนะครับแล้วบีบขวดแล้วปล่อยทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆครับสังเกตการเปลี่ยนแปลง นะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับเติมน้ำอุ่นลงไปจากนั้นจุดธูปไปจ่อแสดงว่าไอ้เจ้าควันธูปกับเจ้าไอไอน้ำเนี่ยมันต้องไปเจอกันนะครับบีบขวดแล้วปล่อยขวดบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยสังเกตการเปลี่ยนแปลงข้อใดบ้างอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อบีบขวดแล้วปล่อยถูกต้องคำตอบคือมันจะเกิดความขุ่นครับ มันจะเป็นฝ้าขาวขุ่น ฝ้าขาวขุ่นนะครับจริงไม่จริงตอบสิ เนื่องจากเขาฝ้าขาวขุ่นคืออะไรครับ ถ้าลำพังมีแค่ไอน้ำจะเป็นขาวขุ่นได้ไหม ไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีอะไรมาเกาะครับการที่มันมีควันมาเกาะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ ออพอมีการ มันจะได้ ออพอมันมีควันมาเกาะจะเกิดอะไรขึ้นครับตอบสิ คือตอนที่เขาทำพฤติกรรมคือบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยมันเป็นแปลว่าอะไรครับ บีบปล่อยบีบปล่อยกับขวดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ บีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยเกิดอะไรขึ้น หืม แตกขวดไม่แตกจะแตกได้ไงเรา บีบเอาใหม่คือบีบดูนะดูนะ บีบแล้วปล่อย บีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อย บีบคือมันเกิดความดันใช่ไหมพอปล่อยก็คือมีปริมาตรเพิ่มขึ้นใช่ไหมความดันลดลงจริงไหมครับพอมันบีบปล่อยบีบปล่อยขาวขุ่นเลยครับก็จะเป็นฝ้าขาวขุ่นทั้งทั้งขวดจริงไหมครับประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้นครูว่าข้อนี้ถูก ข้อสองครับมีหยดน้ำมาเกาะภายนอกขวดข้อนี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ข้อนี้ไม่ไม่เกี่ยวครับปริมาตรของอากาศภายในลดลงจริงเหรอ เฮ้ยมัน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 เป็นขวดปิดฝาไว้ไม่ใช่เหรอ ผิด ผิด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  เนี่ยปิดฝาขวดให้แน่นมันจะมีปริมาตรลดลงได้ไงเรา อากาศภายในลดลงจริงไม่จริง ตอนบีบปล่อยนะปริมาตรจะลดลงเหรอลูก ตอนบีบมันลดแต่ตอนปล่อยมันก็เท่าเดิม อุณหภูมิภายในลดลงจริงไหม จริงป่ะ ไม่แน่ใจความชื้นสัมผัสของอากาศในขวดลดลงจริงไหม ไม่น่าจะใช่ ครูว่าข้อสี่อะถูก มาดูกันว่าจริงป่ะ อุณหภูมิภายในขวดลดลงเราคิดว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมครับ น่าจะต้องเป็นไปได้เหตุผลเพราะว่ามันเกิดมันเกิดฝ้าขาวเกิดขึ้นไง ถ้ามันเกิดฝ้าขาวแสดงมีการลดอุณหภูมิลงจริงไหมครับ เออคือเราต้องลองทำอันนี้คือจริงๆแล้วคืออาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือมันจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นการจำลองการเกิดพวกเมฆอะครับ มันจะมีควันนะครับควันของธูปเนี่ยเป็นเหมือนตัวแกนเมฆแล้วพอเราบีบปั๊บเกิดความดันพอเราปล่อยปั๊บมันจะมันจะขุ่นเลย ลองทำก็ได้นะครับมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไร ลองทำดูที่บ้านนะครับลองทำดูก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับและนี่คือการทำแบบจำลองของการเกิดเมฆครูคิดว่าข้อนี้นะครับอุณหภูมิมันลดลงเราอาจจะยังขัดใจเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเรายังนึกภาพไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือการที่เกิดเกิดฝ้าขาวขุ่นขึ้นมาได้มันต้องเกิดการควบแน่นจริงไหมครับเมื่อควบแน่นแปลว่าอุณหภูมิมันต้องทำไมครับมันต้องลดลงมันถึงจะเกิดภาพอย่างนั้นจริงไหมครับ เออแต่อยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องเสียบเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปดูข้างในถึงจะรู้มันมันมันอุณหภูมิลดลงจริงไหม เนาะโอเคแต่ว่าคือมันก็พอตอบได้ว่าอย่างนี้ครับ ยังไงลูกอุณหภูมิภายในใช่
ผมสงสัยว่าถ้าอุณหภูมิภายในขวดลดลงแล้วทำไมมันไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่ข้างนอก
เอ่อทันทีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงถามว่าหยดน้ำจะเกาะข้างนอกทันทีไหมเป็นไปเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยขวดอาจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ข้างนอกได้ก็ต่อเมื่ออ่าทำไมครับมันดูดความร้อนจากรอบๆขวดเข้าไปจึงทำให้ไอน้ำรอบๆขวดเนี่ยไปเกาะอยู่ที่ขวด ซึ่งความเป็นจริงมันทำมันเกิดอย่างนั้นไหม มันไม่น่าจะเกิดอย่างนั้นได้
ก็คืออุณหภูมิมันจะมันไม่ถึง
ใช่ถูกต้อง นะครับเป็นแบบนั้นเนาะโอเคครับอ่าข้อที่สองผ่านไปนะครับข้อที่สามครับก็ถามว่าข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองแต่ยังโคจรรอบโลกข้อนี้ดอกจันไว้หนึ่งดอกครับ ข้อนี้น่าสนใจด้วยนะครับ ดอกจันหนึ่งดอกครับข้อนี้น่าสนใจครับข้อใดครับเขาบอกว่าข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองแต่โคจรรอบโลกตอบสิ ไม่หมุนรอบตัวเองครับแต่โคจรรอบโลกมันก็จะหันแค่ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ดวงจันทร์ปัจจุบันนี้มันหมุนรอบตัวเองกับโคจรรอบโลกด้วยความเร็วเท่ากันใช่ไหมครับ มันจะเห็นหน้าที่เป็นด้านกระต่ายเข้าหาเราจริงป่ะ ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่หมุนนะ หันทุกด้านป่ะ เออเนาะโอเคตอบข้อไหนครับ โอเคครับข้อห้าครับ ถ้าเกิดมันไม่มันคือทุกวันนี้มันมันหันด้านเดียวเข้าหาเราเพราะว่าการที่มันหมุนรอบตัวเองกับโคจรรอบโลกมันใช้อัตราเร็วเท่ากันมันมันก็เลยทำให้เราเห็นด้านเดียวตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ครับที่มันไม่หมุนรอบตัวเองมันก็ต้องมีการเห็นทุกด้านจริงไหมจริงไม่จริง เป็นไปได้สูงด้วยนะครับข้อที่ตอบข้อหนึ่งครับเอ้ยข้อข้อห้าครับข้อห้า ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เอ่อการเปลี่ยนแปลงความสูงของระดับน้ำทะเลของพื้นที่หนึ่งในช่วงหนึ่งเดือนและแบบจำลองของดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกเป็นดังรูป ข้อใดไม่ถูกครับ ข้อใดไม่ถูก A และ C เป็นวันน้ำตายคำว่าน้ำตายแปลว่าอะไรครับ น้ำตายคือน้ำขึ้นน้ำลงต่างกันเล็กน้อยจริงไหมครับ A กับใครนะ A กับ C เป็นวันน้ำตายจริงหรือไม่จริงครับ A กับ C เป็นวันน้ำตายดูดูจากรูปก็รู้แล้ว A กับ C เป็นวันน้ำเกิดชัดๆจริงป่ะเพราะมันอยู่แนวเดียวกันถ้าวันน้ำตายคือต้องเป็น D dog กับกับ B boy จริงไม่จริง ถ้าเกิดวันน้ำตายคือมันต้องตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับอ่าแต่นี่คือมันมันเป็น เอ่อ เอ้ยเอาใหม่นะ ครูดูผิดปะเนี่ย A และ C เป็นวันน้ำตาย อ๋อครูดูผิดขอโทษทีขออภัยขออภัย ต้องดูอันนี้สิ ดูผิดครับดูผิดอัน มันเป็น A ที่เป็นกลมๆอย่างนี้โอเคครับดังนั้นข้อนี้ครับเป็นวันที่ความสูงแตกต่างกันเล็กน้อยข้อนี้ถูกสิ โทษทีครับคุณดูผิด <coughs> ใช่ไหมครับมันเป็น C เล็กตรงนี้กับ B กับ A A เล็กกับ C เล็กตรงนี้ใช่ไหมครับโอเค A และ C เป็นวันน้ำตายอันนี้ถูกครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำเล็กน้อย B และ D dog เป็นวันน้ำเกิดครับน้ำเกิดคือมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะสุด B boy กับ D dog เป็นวันน้ำเกิดจริงไหมครับข้อนี้ก็ น้ำขึ้นและลงแตกต่างกันมากที่สุดจริงไหมครับก็จริง วันน้ำเกิดและวันน้ำตายเกิดขึ้นเดือนละสองครั้งใช่ไหม ไม่สี่ครั้งเปล่า น้ำเกิดและน้ำตายเกิดขึ้นกี่ครั้งครับ เกิดขึ้นวันน้ำเกิดและวันน้ำตาย น้ำเกิดสองสองครั้งป่ะ สองครั้งน้ำตายกี่ครั้งครับ สองครั้งวันน้ำเกิดและวันน้ำตายเกิดขึ้นเดือนละสองเดือนละครั้งถูกถูกต้องไหมเนี่ย ผิด ข้อนี้ผิด ผิดแล้วหนึ่งข้อ ข้อใดบ้าง A เป็นช่วงที่ดวงจันทร์ A เล็กนะครับเป็นช่วงดวงจันทร์อยู่ตำแหน่ง A ใหญ่ A เล็กคือวันน้ำตายดวงจันทร์ A ใหญ่ข้อนี้ผิดไหม ผิดครับผิดดิ เพราะว่ามันวันน้ำเกิดข้อนี้ผิดครับข้อสี่ผิด ข้อที่ห้าครับ B boy เล็ก B เล็ก เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวง B เล็ก เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงคือช่วงนี้นะ ซึ่งเกิดประมาณใช่ไหม ซึ่งเกิดในวันที่สิบห้าตามปฏิทินเอ้ย ข้อนี้เกี่ยวไหมเนี่ย เอาใหม่ B เล็กคือตรงนี้ วันที่สิบห้าตามจันทรคติ เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบห้าตามจันทรคติ ถูกหรือผิดครับ ถูกหรือผิดครับข้อนี้ ประมาณวันที่สิบห้าตามจันทรคติไม่ใช่วันที่สิบห้าของเดือนนะ เนี่ยเขาเขียนเนี่ยวันตามจันทรคติอันนี้ก็ตามจันทรคติจริงไหม จริง ไม่ใช่ของเดือนข้อนี้ถูกครับดังนั้นคำตอบข้อที่สี่จึงตอบสามและสี่ครับสามและสี่ โอเคนะครับ ข้อที่ห้าข้อที่ห้าข้อใดถูกต้องทั้งหมดเชิญครับตอบข้อไหนเอ่ย ข้อใดถูกต้องทั้งหมด
ถูกครับ เอ่อวันที่สิบห้าสมมติถ้าดวงจันทร์มันเป็นวัน วัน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 แรมเนี่ย แต่มันก็เป็นวันน้ำเกิดได้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
แสดงว่าวันแรมดวงจันทร์ก็อาจจะไม่เต็มดวงก็ได้
ข้อไหนเอ่ย
ข้อห้าช้อยห้า
ช้อยห้าทำไมครับ
วันที่สิบห้า
ข้อห้าช้อยห้าคืออันไหนอันอันอันนี้เหรอ B boy เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณ B boy ครับเป็นวันจันทร์เต็มดวง เป็นไปได้ครับซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบห้าตามปฏิทินจันทรคติ
ก็อาจจะเป็นแรมได้
ไม่ใช่ มืดไม่ได้ ก็เขาเขียนว่านี่ไงเนี่ยตรงนี้ B boy อ่ะแล้วมันเขียนสิบห้าเห็นไหมเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นขึ้นหรือแรม
ใช่ไง B boy คือตรงนี้ B boy คือตรงนี้ เอาใหม่นะครับ B boy คือตรงนี้นะครับ B boy คือช่วงนี้นะครับผม เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบห้าเขาบอกว่ารูปนี้เกิดวันที่สิบห้าตามจันทรคติถูกหรือผิดครับ ถูกแต่ว่ามันจะเป็นเต็มดวงหรือมันจะไม่เต็มดวงตรงนี้เนี่ยถามว่าซีเรียสไหม งงป่ะ งงป่ะ เอาใหม่ คือ B boy เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงจริงไหมเราไม่รู้ใช่ไหม เพราะเราอาจจะบอกเป็นข้างแรมก็ได้ครูใช่ป่ะ จะพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ B boy เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันนี้ อันนี้เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นตรงนี้อันนี้มันตรงไหมตรง คือเข้าใจแล้วคือเรากำลังจะกำลังจะงงว่ามันจำเป็นต้องเป็นวันจันทร์เต็มดวงเหรอ ใช่ไหมครับ โอเค คือวันน้ำขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดแตกต่างกันจะมีสองวันก็คือเป็นเบอร์ A ใหญ่กับ C ใหญ่จริงไหมครับซึ่งที่เป็น C ใหญ่คือวันวันจันทร์เต็มดวงแต่อันนี้คือเป็นเดือนดับใช่ไหมครับใช่ไหมครับเป็นข้างแรม แต่เขาบอกว่า B boy เนี่ยเป็นช่วงที่มันเกิดขึ้นเต็มดวงก็ตอนนี้ไงจากอันนี้ นึกออกไหมครับครบไซเคิลหนึ่งก็คือวันที่สิบห้า สิบห้าตามจันทรคติแล้วค่อยๆลดลงมาอีกถึงวันที่สามสิบ ตามจันทรคติ
จันทรคติคือวันที่ สิบห้าจะเป็น ขึ้น
ไม่ใช่คือมันมันแรมแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ค่อยแรมต่อ
แล้วถ้าวันแรกมันมันเป็นเป็นขึ้นอยู่
ถ้าเกิดครั้งแรกเป็นขึ้นอยู่แล้วค่อยมาแรมแล้วค่อยมาขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
เราก็ไม่ไม่รู้
แล้วถามว่าถ้าเกิดเราตอบว่าข้อนี้ถูกไอ้ถ้าเกิดเราตอบข้อข้อนี้ผิดมันจะเป็นยังไงครับ
ก็ตอบสามข้อ
เอาใหม่นะครับ B boy เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบห้าตามจันทรคติคำถามคืออันนี้ถูกไหม
ถูกแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเราคิดว่าถูกแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาไม่ได้บอกอะไรมามากไปกว่านี้จริงไหมครับอ่าดูต่อนะคือ อันนี้ไม่เถียง นะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นการพูดการเคลื่อนที่ครบหนึ่งเดือน ถ้าเกิดสมมติว่าครบหนึ่งเดือนปั๊บเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วเต็มดวงแล้วขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วก็คือเป็นข้างแรม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าอันนี้มันข้างขึ้นมาก่อนมันจะกลายเป็นข้างแรมตรงนี้ใช่ไหมแล้วค่อยเป็นข้างข้างขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตามจริงแล้วอะตามหลักของคำพูดคำนี้มันต้องขึ้นจากแรมแล้วก็ค่อยๆขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำไปเรื่อยขึ้นสิบห้าค่ำ ดังนั้นการเจอกราฟนี้ก่อนก็แปลว่ากราฟนี้คือขึ้นสิบห้าค่ำ
มันมันก็ไม่จำเป็นหรือเปล่า
จำเป็นครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าคำนี้มันแปลว่าอย่างนั้น เพราะว่า new moon ภาษาอังกฤษ new moon ก็คือวันแรมสิบห้าไอ้วันวัน new moon ถูกไหม
เขาเขาบอกตรงไหนนะครับว่า
อ่ะ ก็ต้องรู้เองครับคือคำว่า new moon กับ full moon เนี่ยครับคือการครบรอบตามจันทรคติมันเริ่มจาก new moon ก็คือข้างแรมสิบห้าแรมสิบห้าค่ำแล้วเริ่มขึ้นหนึ่งค่ำมาจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำตรงนี้
อ๋อคือจันทรคติมันจะ
ความหมายคืออย่างนั้นใช่ครับเราต้องรู้เองนะครับไม่รู้ไม่ได้นะครับและโจทย์คงไม่มานั่งเขียนบอกอันนี้แปลว่าไม่มีอะครับเราต้องรู้เอง เนาะโอเคนะครับ ข้อที่ห้าครับรูป A แสดงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในวันที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วน ในเขตละติจูดนะครับ อะไรเนี่ยเขาก็ไล่มาเรื่อยๆครับกลางทางซีกโลกเหนือรูป B boy ในคือรูป B แล้วเนี่ย อันนี้คือรูป A ใช่ไหมคือโจทย์เขาจะสื่ออย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย นี่คือรูป A นี่คือรูป B ใช่ป่ะอืม แสดง A B C เล็กๆตามนี้นะครับคือการเกิดสุริยุปราคาซึ่งเกิดขึ้นในตำแหน่ง A ใหญ่ B ใหญ่และ C ใหญ่ของรูป A นะครับโดยไม่เรียงลำดับ ใช้ตัวแปรได้งงมากนะครับโอเคครับทุกคนคำกล่าวข้อได้ถูกต้องครับเชิญครับตอบข้อไหนเอ่ย ลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันเพ็ญใช่ไม่ใช่ B เล็กเอ้ย A เล็กนะครับ เป็นวันเพ็ญใช่ไหมครับ มันเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงคำถามคือลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันเพ็ญจันทร์เพ็ญใช่หรือไม่ใช่ ลักษณะของสุริยุปราคาตำแหน่ง A คือ C เล็ก ในรูป B boy ดวงอาทิตย์อยู่ตำแหน่ง B สังเกตเห็นสุริยุปราคาเขตเงามืดโอเคครับน่าจะได้คำตอบข้อไหนครับข้อนี้ ข้อสอง ใครตอบข้ออื่นครับ เอาตอบเร็วตอบเร็ว เอาใหม่นะครับทุกคนครับ A เล็ก A ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญจริงไหมครับ การเกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นในวันข้างขึ้นหรือข้างแรมครับตอบก่อน ทุกคนข้างขึ้นหรือข้างแรม เติ้ลข้างขึ้นหรือข้างแรม แรมสิบห้าค่ำหรือขึ้นสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้มันขึ้นวันเพ็ญถูกหรือผิดครับ เติ้ล ผิดครับ ข้อนี้ผิด ทีนี้ข้อ B ไม่ต้องอ่านหรอกไปอ่านข้อ C เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง B boy ครับผู้สังเกตเห็นสุริยุปราคาในเขตเงามืดของดวงจันทร์จริงเหรอ มันเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงหรือเปล่า มันเกิดบางส่วนครับเขาบางส่วนคือเกิดอยู่อยู่ในเงามืดหรือว่าเงาเอ่อหรือว่าเงามัวครับ เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง B boy ผู้สังเกตสุริยุปราคาในเขตเงามืดของดวงจันทร์ ผู้สังเกตอยู่ในเงามืดหรือเงามัว ถ้าเกิดเงามืดคือต้องเป็นเต็มดวงดิ จริงป่ะ จริงไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆเอาดีเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในในตำแหน่ง B boy ครับผู้สังเกตเห็นสุริยุปราคาจะอยู่ในเขตเงามืดของดวงจันทร์ถ้าเกิดเขตเงามืดจริงๆแล้วมันต้องเป็นอะไรครับ เป็นเต็มดวงป่ะ แต่อันนี้มันน่าอยู่ในเขตเงามัวไหม เออข้อนี้ผิดนะครับเขตเงามัวดังนั้นคำตอบคือข้อสองครับ จบแล้ว จบจริงๆหมดแล้วข้อสอบ ตกใจแล้วสิมันได้กลับบ้านเร็วนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ จบแล้วไม่มีข้อสอบแล้ว
ผมงงตรงรูป A อะครับว่า A B C
เอ่อที่แรกม่อนก็จะงงเหมือนครูนี่แหละ <laughs> ว่า A เล็ก B เล็ก C เล็กมันคืออะไรตรงไหนงงครับ
ในในรูป A อะครับ
รูป A นี้ครับ
ที่เป็น A B C มันต่าง
A B C ครับผมทำไมครับ
มันก็เป็นสุริยุปราคาเต็มดวง
เอ่อ A B C เขาบอกว่ารูป A นะครับคือวันที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วนในเขตละติจูดกลาง อะไรก็ไม่รู้บางส่วนครับไม่ใช่เต็มดวง เออเขาพูดอย่างนั้นนะครับโอเคนะครับทุกคน หมดแล้วนะครับหมดสนิทเลยนะครับวันนี้ได้กลับเร็วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเจอไม่ใช่เจอกันสิครับจะบอกว่าขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำข้อสอบ TEDET นะครับให้ได้เหรียญตามที่หวัง ให้มีสมาธิมีสติในการทำข้อสอบนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทำให้ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ส่งข่าวบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ